สวัสดีครับ สั่งทำมาหาแดก วันนี้ก็หาแดกเหมือนอย่างเคยเนี่ยไม่รู้จะได้ปลาหรือไม่ได้ปลาเนี่ย วันนี้วางไปแล้วน้ำมันไม่ได้ เออไม่ได้กินเลย วันนี้ไม่ได้กิน เวียนกันอยู่เนี่ย มีปูมีปลามันไม่รู้ <laughs> การทำมาหากินนะ พวกเราก็มัน บางทีบางวันก็มันมากบางวันก็ไม่ค่อยมีปลา บางวันก็หาง่ายบางวันก็หายาก เออ ทะเลหากินตามน้ำตามทะเลมันก็อย่างนี้แหละ ถึงว่าทะเลจะใหญ่ทะเลจะกว้างถ้าปลาบางทีมันก็ไม่มีสักตัวเลย น้ำไหลเชี่ยวมั่งน้ำข้างล่างมันไหลเชี่ยวไหลแรงก็ว่าน้ำ เออแล้วก็บางครั้งบางทีก็ผิดหวังไปไม่ได้กิน ไม่มีปูไม่มีปลาก็มีน้ำมันมากกว้าง แต่ว่าเราเออทะเลสิ้นใหญ่ทะเลสิ้นกว้างที่เรานั่งตกเบ็ดตกปลาทั้งวันก็มาได้สักตัวก็ไม่ เออเนี่ยก็เหมือนกันเราวันชิงโฉกชิงจังเนี่ยก็เหมือนกันกะตะเนี่ยวันกะตะเนี่ย ที่เราวางลงไปอ้าวได้แต่อวนเป่าๆขึ้นมาก็มี ไม่ได้สักตัวก็มี <laughs> เออน้ำมันแต่ว่าน้ำมันไหลเชี่ยวน้ำมันไหลแรงก็มันพาอวน เปิดหนีหมด ไม่ได้กินเลยปูป้าบางครั้งบางที เวียนกันอยู่หากินกันอยู่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ยแต่มันไม่มีวันเนี้ย เออ <laughs> อย่าหาว่าทะเลใหญ่ทะเลกว้างจะมีปลา ทีกันน้ำเย็นมั่งน้ำมันไม่ร้อนมั่งมันอยู่แต่ลักษณะยังไงบอกไม่ถูก ทำมาหากินทำมาหาแดกของเราอยู่อย่างนี้แหละ มันก็วิ่งกันอยู่เนี่ยเต็มกันหมดอย่างเนี้ยแต่มันไม่มีปลาไว้ไม่มีปลา ทะเลไม่มีปลาแล้ววันนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมจบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ช่องทำมาหาแดก สวัสดีนะครับ